วัฒนธรรมไทยค่ะที่สวยงามค่ะ และก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ และช่วงนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าเธอค่ะเป็นรองแชมป์นะคะจาก The Masked Singer ลายไทย และน่าสนใจมากๆ
ใจฉันอยู่ คือความรักของไม่เคยจะเลือนหาย และเป็นสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มี จะมีเธอและมีฉัน มีกันตลอดไปตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
นะครับวันนี้ ผมพร้อมด้วย ภรรยา นะครับคุณสุกุมลคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมทั้งคณะของทางเมืองพัทยา ครับเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมา ร่วมในงาน ไทยเพลินเดินชมชิม นะครับซึ่งในวันนี้นั้นทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม นะครับและทางเมืองพัทยา นะครับได้ร่วมกันจัดขึ้น
ปลื้มนะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่ง ท่านมีนโยบายในการสืบสานรักษาต่อยอดนะครับทางวัฒนธรรมงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งนะครับที่เราได้รักษาเราได้สืบสานและได้ต่อยอดอาหารพื้นถิ่นอาหารในส่วนของที่เป็นอัตลักษณ์ของทุกๆที่ในเมืองพัทยาในจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ในเรื่องของศิลปินพื้นบ้านนะครับศิลปินสากลนะครับ
มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้พบในเรื่องของผู้ติดเชื้อ ไวรัสล้านคนที่หายไปแต่เรามีกระบวนการในการที่จะเยียวยาหรือแม้กระทั่งเปิดโรงทานนะครับร่วมกับร้อยยาแล้วก็
สินค้าอาหารที่มีเอกลักษณ์ของพื้นถิ่นของไทยเนี่ยนะครับได้ให้พี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวได้มาชิมนะครับได้มาชมนะครับแล้วก็เป็นเวทีพื้นที่เปิดให้กับศิลปินพื้นบ้านศิลปินพื้นถิ่นนะครับได้มีงานได้มี
4 3 2 1 เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ กับไทยเพลินเดินชมชิม และนี่ก็คือพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ กระบอกนี้นะคะกิฟเชื่อว่าข้าวหลามที่เป็นกระบอกที่ใหญ่ที่สุดนะคะณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะขอ
เชิญเลยนะคะ
เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยนะคะผู้เกียรติทุกท่านนะคะเรียนเชิญค่ะถ่ายภาพร่วมกันนะคะอย่างที่บอกค่ะงานในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบจัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับบริษัท
เชิญแขกผู้เกียรติ
SRCC จำกัดนะคะ
นะคะ
นี่นะคะมาพาเพลินเดินเล่นนะคะได้ชมได้
คนไทยเรามี ความงดงามนะครับ
อย่างที่บอกนะคะวันนี้ เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ใหญ่ของเราค่ะมา
ต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านเอกสิทธิ์งามพิเชษท่านนวรัตน์ค้าขายท่านสมรหนองใหญ่ครับ
ค่ะให้ทุกท่านได้รับชมตลอดทั้งคืนเลยนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะสามารถมารายได้ให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะอีกสักครู่นะคะเราจะวัฒนธรรมไทยค่ะคาบาเล่นะคะการแสดงท้องถิ่นมากมายค่ะกิฟนะคะก็อยากให้วัฒนธรรมค่ะซึ่งแสดงให้เห็นนะคะถึงความที่ทุกท่านได้ตั้งใจค่ะ
อาชีพสร้าง การแสดงนะคะเกี่ยวกับ วัฒนธรรม
เชิญครับ
สืบสานนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ร่วม
ขออนุญาตเรียนเชิญชุดต่อไปค่ะคุณส่วนพนมวัฒนาคุณค่ะ